สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตหนังใหม่ประจำสัปดาห์ครับ ประจำวันที่ 16 ธันวาคมครับ มีหนังเข้า 4 เรื่องครับ หนังแอคชั่น สยองขวัญ สารคดี แล้วก็การ์ตูนครับ เริ่มจากหนังในตำนานครับ The Matrix ครับ นี่ The Matrix ครับ ภาค 4 Resurrection งานใหม่ของ Keanu Reeves ครับ มาแล้วครับ สานต่อความสำเร็จ ทำอีก เป็นภาคที่ 4 ครับ Keanu Reeves ในบท Neo ครับ แล้วก็ Trinity มาสานต่อความสำเร็จครับ จะทำเงินเป็นยังไงครับ 16 ธันวาคมนี้ครับ 16 ธันวาคมนี้ครับ อย่าลืมอย่าพลาด และมาถึงหนังสยองขวัญครับ เด็กผวาชอน การมาถึงของหนังสารคดีครับ จอห์น ลูอิส บุรุษกล้า ขวางโลก บทสัมภาษณ์ของจอห์น ลูอิสครับ หนังสารคดีอีกเรื่องหนึ่งครับ ไม่ควรพลาด นี่ครับ เป็นภาค 2 ครับ Boss Baby หลังจากประสบความสำเร็จในภาคแรกก็ทำภาคต่อครับปีนี้ มาสิ้นปีครับ เอาใจน้องๆหนูๆครับ หนังแอคชั่นคอมเมดี้แบบแอนิเมชันท้ายนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ